สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวรักดั้มซิ่งค่ะมื้อนี้สาวรอเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วง แต่ว่ามีน้ำราดดอก เพราะว่าบักม่วงมันหวานแล้ว ข้าวเหนียวมูนนะคะ มูนแบบไม่มูน <laughs> แต่แซ่บเด้ เอามาให้หมู่เฮ็ดรถนะคะ จะดมไปใส่บุ
เชือกคนที่เรียกมันนักเลงเอามันจะไปคิดอะไรมือกูเปื่อนมันของจะนี่มันเย็ดแสลงสังแรงวางไว้ก่อน เห็นบ่ได้กูนี่แก้เสียเฮ็ดบ่มีปานใดเต็มที่ว่านี่
เอาให้งามๆเด้อรถเจ้าของเฮ็ดงามเฮ็ดรถหมู่ขี้ร้ายบ่ได้เด้นี่
มันไม่ไปนี่ครับ
ถ้ามันบ่ไปเอา
ไป
เอาเนื้อเสียใส่ที่นี่นี่
ไป
ไม่บังไม่อยู่
มันมา ไปมัดในจังสันมัดตัวเดียวนั่นแหละ โอ้ เออนี่หมุนรวดนี่
อย่าตีกัน อย่าตีกันจ้า อย่าตีกันให้รถหนูเสร็จก่อน
มันเป็นตัวเดียว
ผักกาดกลับบ้านและบอ
เดี๋ยวมึง
บ๊ายบาย
เออ เยี่ยมเลย
แมว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมว
มันลงไปมันก็เสียไป
เอาวะ
เขากับเขาเนี่ย
ฮะ เอาวะ เดี๋ยวเราจอดจอดมาเอามือออก เล็กมันจะเอาเล็กทุกเกียดมาอย่างมามันเลยบดเลย
อืม
เอาหมุนเดี๋ยว เออ เออเอาตัวเออ ทีละ เออเลย พอมาตรงนั้น เลย
เอาเร่งดีๆเด้อ
จดครับครับ
เบิ่งสร้างเฮานี่ติดเหลืองแท้ลุงบีนมใหญ่ปานนี้
เอาเอาเอามือลง
ทำไมเหล็กมันงออย่างนี้หืม ต้องดัดเหรอคะ
ลองจ่อ โอ้ยจ่อที่หาวไม้ที่โอ้ก็แม่น จ่อสมบูรณ์
เล็กอีหยังงอคือจัง ค่อยจะของแท้
เอาไปจังว่าเอ้ย
อีกระตัดเนาะมันก็งอจั่งซี้ล่ะเนาะ
ชวนคุยเจ้าของรถ
บ้าเด้อบ่งอเด้อ
ไปงัดเอาว่ากัน เนี่ยนอนแจ๊กี่ดังมันง้อไหล ได้บ่เจอกันไม่ได้เอาก้อนคอใจก็น้อยหนึ่งมีก้อนเอาวะ
ระวังดีดนะ
เปลี่ยนเกียร์มันตัวตัว
ฮะ
เยอะ หนูเมื่อวานเนี่ย บอกคือที่ เออก่อนนึงเอง ตามมันว่า ได้หรอกเด็กมันตกเปลี่ยนที่แหละ
อืมบ่หา
มันบินมันนี่
เออ
งอกล่างอยู่มันอ้างง่าย
เออเนี่ย มันมันมันอ่านมันปาดทึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามจริงมันได้เลยแล้วเด็กเด็กมันนี่มันเขาในนะพี่ เด็กเด็กที่ในมันมันเขาในเอาออกเขาในก่อนก็ได้ นั่นมองมันตอนเด็กมันเขาในเอาเลย ไอ้สิวย้อนเจ้าของรถไม่เห็นเราเกะกะเสียรูปส่งกูบ่ได้รถ แต่กูเห็นมันเป๊ะๆไอ้ที่เดียวนี่
เอาเลยบ่
เออ
สร้างก็บ่ว่างจักเทื่อเนาะ ลั่นมาเลยมาเลย
โอ้ยจะใจจำไหนอีกล่ะอยากได้คลิปกูก็ไปแล่นดินให้ทาย
อืม
เออถ่ายคลิปแล้วกูก็เอารถเข้ามา
อืม
โอ้ยมูสูนี่
บ่คือบ่คือ
รถมันดังมันดึงใจกัน ดึงกันเล่มมันเลยนี่ ตัวตัวไปยกเล็กมาตัวละลงนี่ล่ะว่างานกูเดิน อืม
สอนเลยบ่ ยกยกมาเรื่อยๆมันบ่
ตกเขา
นะ ยกมาเรื่อยๆได้บ่
เป็นไง
เจ็ดเมตร เจ็ดเมตรเก้า เจ็ดเมตรเก้าเนาะ ได้บ่
เป็นไง
อันนั้นเก้าสิบเอ็ดใส่ศูนย์
มิลเดียวนึงดอกบ่หยังดอกอันนี้เฮา แค่มิลเดียว
นี่เดียว เป็นหิมเห็นบ่
เออหิมหลัง เพราะว่าตัวนี้มันเจ็ดสิบสองพอดีตัวนี้เจ็ดสิบสองสองมิล
ไปหนาก่อน
ตอนสวัสดิ์
จะได้ลุกก่อน
ห่วยปลากูยังสอดพักสอดเนี่ย
สอดไปเลย
เอากระเจียงไว้เลย
สอดได้สอดไปเลย
ไม่ยัน
เบาๆห่วยมันบ่ทันได้เกียร์หัวตัวนั้น กี่กี่กี่
ทีนี้มันยังอยู่น่ะ
เออ
ก็ไม่ได้เกี่ยวบ่นี่
ยัง
เฮ้ยเกี่ยวแล้วบ่ได้เกี่ยวจังซี่
จัดครับ
ตัวใดขึ้นบนตัว
หัวเขาหัวเขา
เออเกี่ยว
ของรถเดียวเนี่ยบ่นั่นน่ะนั่นขยับหูนั่นก็ได้นั่น
ซ้ำกัน
ซ้ำกันบ่
มันเสมอลูกซ้ำกันเลย
ใจละขอดอีกอันนึง
ลงบ่ก่อน
เทิงเทิงหล่อจ้ะเทิงหล่อปูน
เอาเอาเอาขวดมาอีก
มึงเดินทางไงก็พอแล้วไปคุณ
เริ่มได้ที่บ้านี่
มันก็ไปเร็วสิเมื่อเราบ่เรา
ครับเลยใช่ปะ
ไอ้นี่ที่ไป
โอ้ไปไกล
สดมกลับมาแล้ว ไปเปลี่ยนลมมาค่ะลมเบิด ลมหมดแก๊ส แก๊สเติม
มันก็เจียบอยู่
โอ้ยหน่อยนึงเว้ยแต่เจ้าของมันบ่มาเบิ่งหรอกมาแล้ว
มันมาก
พ่อคิดมึงเบิ่งกูได้แก้เสียเฮ็ดนี่ก็บ่แห้ง เรื่องกูไปเรียนแม่นดอกดินเดี๋ยวต้องไปไปเรียนที่หลังจ้างมึงกูมึงละพันกว่าซั่น
ขับรถ ขับรถดำไปพร้อมไหม
อย่าเซ็นไปเลยฮะ จะส่งอะไรนะ
ต้องไปละ
เดี๋ยวต้องกันแล้ว
เฮ็ดนายกูนี่
ลูกไอ้โต๊ะมันขาดเฮ็ดอะไร
ฮะ
ขาดท่อนหนึ่ง
ใส่
มันขาดท่อนหนึ่ง
เอ้าซัวไว้ล่ะแม่นบ่
แต่ก็ยังว่า
ห่วย
ที่จะเอาตัวนี้มาต่อ
เออต่อก็ได้มันยาก
ลูกมันบ่ได้แข็ง
อืม
กูใส่หนาเลย
ต่อ
ใส่หนา
มันมันก็ เล็กมันกูอยู่
มันก็กินไปเนาะ
นะมันยากเลยไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่อยากไม่ให้หาเองอะไรวะ
เดี๋ยวตุ้ย
ตูนทำคุยวะ ฮะ
ตุ้ยเขามาเป็น
ตูนมันไปทำระดับหูก่อน ทำระดับหูก่อน
เออได้
ของตอนแท้
เอาสูงขึ้นออกลูก
มันบ่ได้เชื่อมข้างล่างว่ะโอ้แล้วมันบ่ได้เคลียร์ มันก็หนูน้องเหรอ
อืม
มันบ่ได้เคลียร์ยังวะ
ข้างล่างไม่ได้เจี้ยเขาไม่ได้บอกให้เจี้ย
นั่นบ่
อืม
ครับ
เออ
เออบ่แม่นมองหัวแต้ม
มันมันหนูก็ตามมันเป็นก็บ่เฮ็ดบ่
มันมันมันโผล่ ฮะ
ออกไปมันก็ดูดลงไป
ก็เลยไปเหี้ย
โอ้ย
ทุบน้ำ
โอ้ยเยี่ยม
ลุงบอกว่าบ่ต้องเจี้ยผมก็เลยมาเจี้ยแล้ว
ว้า
เอาดึงตัวนี้ออกไปขึ้น
อืม
ง่วงเกียร์จี
มันเกี่ยวนี่ล่ะ โอ้ โอ้เต็งเลย
เอ้ามีสองสีให้เลือก
เดี๋ยวพวกนี้ละ
เดี๋ยวนะเอา
เอา
เอาของน้องเอาของน้อง
กวาดมากันนั่นเลย
ไม่ว่า ไม่ได้เคลียร์
นี่
เออลูกนี้ก็เตรียมมามา
เอาไปขาว
ขายมาแล้วเอาเอาตัวขาวมาตัวสีเงา
คือบ่
ผมบอกเขาบอกว่าให้เจี้ยไว้เจี้ยแล้ว
เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปยกของลงก่อน เด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ